Kalimba อีกหนึ่งเครื่องดนตรีที่มีราคาย่อมเยานะครับ และสามารถหาซื้อได้ง่ายทั่วๆไป แถมยังมีเสียงที่ไพเราะด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมมาแนะนำเจ้านี่เลยครับนี่ เจ้า Kalimba นะครับ เจ้า Kalimba นะครับเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับที่มีราคาถูกย่อมเยานะครับ หาซื้อได้ง่ายทั่วไปเลย ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราลองไปรู้จักเจ้า Kalimba ไปพร้อมกันครับ ครับแล้วก็มาดูหน้าตาของเจ้า Kalimba ตัวที่ผมได้มานะครับ มันจะมีตัวโน้ตทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวโน้ตนะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโน้ตตัวโดหรือตัว C นะครับ แล้วก็ไล่ไปเป็นเร มี ฟา ซอล สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมี sound hole นะครับ วัสดุหลักๆจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นไม้นะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเจ้า Kalimba นะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกซื้อแบบที่แถมค้อนจูนเสียงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเจ้า Kalimba เนี่ย เราต้องจูนเสียงมันก่อนนะครับ วิธีการตั้งเสียงเจ้า Kalimba นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราหาโหลดแอป tuner นะครับ จะเป็นกีตาร์ tuner ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ มีหลักการใช้งานคล้ายๆกันนะครับ หรือหากใครมีเครื่องตั้งสายข้างนอกอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ วิธีตั้งเจ้า Kalimba นะครับ เราต้องตั้งให้ครบทุกลิ่มเสียงนะครับ โดยที่เราอาจจะเริ่มจากตัวแรกนะครับ ตรงกลางเลย ให้เราเริ่มดีดนะครับ พอเราดีดปุ๊บให้เราดูที่แอป tuner ของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเข็มมันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย แสดงว่าโน้ตมันต่ำไป แต่ถ้าเข็มมันอยู่ฝั่งขวา แสดงว่าโน้ตมันสูงไปนะครับ สมมุติว่าถ้าโน้ตมันต่ำไปเราต้องการให้มันสูงขึ้นเนี่ย ให้เราใช้ค้อนนะครับ เคาะจากฝั่งนี้ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าโน้ตมันเกิน เราต้องการให้เสียงมันต่ำลง ให้เราเคาะจากด้านบนลงมานะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกลิ่ม เมื่อเราเคาะตั้งเสียงจนครบทุกลิ่มแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เจ้า Kalimba ตัวนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Kalimba นะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามันมีราคาที่ถูกย่อมเยานะครับ หาซื้อได้ง่ายทั่วไปด้วย แถมยังมีเสียงที่ไพเราะด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปเล่นแก้เครียดนะครับ เล่นเพลินๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีมากเลย ครับ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องถูกว่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม